กลับมาอีกแล้วจ้ะพี่จ๋ากับอีกกิจกรรมที่เหลือนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะเจ๊ก็อยากจะบอกว่าอยากให้ดูคลิปเรื่อยๆนะจ๊ะพี่จ๋ามันจะมีจังหวะที่เจ๊จะบอกรหัสภายในคลิปนี้เนาะนะใครฟังก่อนใครได้ยินก่อนก็รีบคอมเมนต์มานะจ๊ะพี่จ๋าเนาะก็จะแจกให้รางวัลละ1ท่านเท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋าคนที่ได้จากคลิปที่แล้วก็ไม่มีสิทธิ์รับนะจ๊ะพี่จ๋าแบ่งปันเพื่อนเนาะป้าจ้าเดี๋ยวขอเล่นเกมก่อนสักแป๊บหนึ่งขอเดินที่เป็น2จ้ะพี่จ๋า10โยกไปก่อนนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ เด้อใครจะกรอคลิปหรือใครจะ ระวังพลาดล่ะนะเจ๊บอกนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะจะแจกด้วยกัน3รางวัลจ้ะรางวัลละ100บาทนะจ๊ะพี่จ๋ากับ3ยูทที่ได้รับเนาะ ป้าจ๋าเดี๋ยวขอลุ้นเกมสักนิดสักหน่อยก่อนนะแล้วค่อยบอกรหัสนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ โอ้โหยังไงก่อน โอ้ my god อุ๊ยมาแซลมอน18 บาท ก็เช่นเคยเนาะคลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะเด็กๆเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เนาะปะ ยังไงหมดไหมเป็นท่าจะหมดโอ้ my god อย่างก่อนนี้โอ้โหนี่เจ๊ก็มาในเวลา 1 ทุ่ม 15นะจ๊ะพี่จ๋าเป็นตับไดวะสำหรับการเติมครั้งแรกกับยุทธแรกของค่ำคืนนี้จ้ะพี่จ๋า โอ้รางวัลก็อยากแจกจะหมดตัวเฉยป้า10หมุนให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย ยังไงก็หมดไปเลยสิจ้าโชว์ skill หมดไปเลยกับทุน50 บาทโอ้ยเดี๋ยวเจ๊ว่าเจ๊ไปเปลี่ยนยูทแล้วกลับมาเล่นดีกว่ายูทนี้ไม่ค่อย work หลายรอบแล้วเดี๋ยวสักครู่จ้ะพี่จ้า โอเคจ้าเจ๊ก็ทำการเปลี่ยนยูทมาแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าก็เติมมา100 บาทเนาะก็ไปเลยจ้าไปเลยจ้าลงก่อนลงก่อนไป30โยกไปจ้าพี่จ๋า นะ50 บาทยูทแรกโอ้โหหมดไวเวอร์หายใจยังไม่ทันทั่วปอดหมดเฉยมา100 บาทสำหรับยูทนี้จะไปในทางทิศไหนเนาะมาเป็นกำลังใจให้เจนิดคนนี้หน่อยนะจ๊ะพี่จ๋านะแล้วเจ๊จะจัดกิจกรรมให้นะ ย้ำบ่อยเหลือเกินอยากให้ได้กันเนาะกิจกรรมง่ายๆนะจ๊ะพี่จ๋า แต่ตอนนี้เป็นกำลังใจให้เจ๊ก่อน ยังไงก่อนยังไงเนาะ ปาบเขาให้เอ้าเป็นตะหมดบ่วะ ใครยังไม่ติดตามช่องนะก็รีบติดตามนะกิจกรรมเราจะมีให้เรื่อยๆนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ ใครที่ติดตามก็มีสิทธิ์เล่น กิจกรรมกับเจนะ เว้ยยังไงลงเหอะลงเหอะก็ลงไปเลยสิคะ มาดูกันว่า scatter ตัวสุดท้ายจะช่วยชีวิตเราไหมเนาะ free game รอบนี้เนาะปะ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะจ๊ะพี่จ๋าที่เอ็นดูเจนิดคนนี้นะจ๊ะพี่จ๋าเอ็นดูเจนิดคนนี้ไปนานๆนะจ๊ะพี่จ๋าอุ๊ยสวย18บาท ยังไงใบพัดไปใจ เคมา14บาท เคต่อพี่จ้า โยกนี้คูณ8คูณ10ค่อยโอ้โห คูณจังเลยอุตส่าห์เข้าฟรีเกม ไม่จ่ายไม่อีหยังให้กันเลยงงเป็นไก่ตาแตกจะพี่จ๋าโอ้ my god รางวัลรวมจะพี่จ๋าโอ้โห โอ้โหยำแย่50บาท โอ้โหอุตส่าห์เข้าฟรีเกมจะพี่จ๋าจ่ายแค่นี้เนาะโอ้ย ไปต่อมา จะช่วยชีวิตทุน50ยุทธแรกได้ไหมนะสำหรับยุทธนี้นะ ไป let's go ไปที่เบ็ด4บาทจ้ะพี่จ๋า ขอบ้านมา เงียบกริบเงียบกริบ เจมา ฉันก็จะไม่รัก ให้อยู่ไปเลย10โยก ฉันก็จะได้รู้ว่าผิด ที่ให้เธออีกสอง มันน้อยไป แสบตาไม่ไหวแล้วตอนนี้เอ้ย ตอนนี้ว่ายังไง10บาทเองเหรอ ไปต่อจักนิดจักหน่อย เงียบเวอร์คิวมาดอกนี้ว่ายังไงสวย1บาท ไปใหม่ๆก็ลง ก็ให้มันหมดไปเลยสิคะโชยุที่2หมดตูดไปเหมือนยุทธเหมือนตอนยุทธแรกโอ้ยช็อต feel เวอร์ต่อเนื่องจะพี่สาเนาะโอ้ย เบาไหวจะเคลียร์เด้ออีอย่างเนาะยุทธนี้ก็แล้วยุทธนู้นก็แล้วสลับปรับเปลี่ยนกันก็แล้วนะจะเอาอย่างไงเนาะเจ๊ว่าเจ๊ต้องแบบ เอาอีกยุทธมาเล่นแล้วแหละเนาะเดี๋ยวไปหาเติมมาอีกยุทธนะจ๊ะพี่จ๋าแล้ว เรามาเล่นใหม่เนาะเดี๋ยวกลับมาใหม่สักครู่จากพร้อมกับกิจกรรมนะจ๊ะ โอเคจ้า กลับมาใหม่กับ ยูทเปลี่ยนยูทมานะแล้วก็เพิ่มมาเลยจะพี่จ๋า300 บาทปาไปที่เบ็ด5 บาทตอนนี้ก็คือ3ยูทแล้วนะไปยกไปด้วยออโต้จ้ะพี่จ๋านะ มาลุ้นกันต่อนะจ๊ะพี่จ๋าว่าโอ้ย ยังไงนะ Lucky Neko นะ ซีดปากจุบจิบอยู่นั่นแหละเอามา เติมได้50เติม2อีกเติม3อีกมา เป็นแต่ได้กำไรเนาะบอนี่ดวงขึ้นนะเมื่อวานดวงขึ้นวันนี้ดวงขึ้นไหมให้มันขึ้นเหมือนเมื่อวานนะเมื่อวานก็มาช่วงหัวค่ำอย่างนี้แหละนะถ้าคลิปที่แล้วใครยังไม่ได้ชมก็กลับไปรับชมได้นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะก็ดวงขึ้นอยู่โอ้ยไม่พูดดีกว่านะจ๊ะพี่จ๋าเนาะเดี๋ยวหาว่า spoil เยอะกลับไปดูเองนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะไป อุ๊ยเข้า free game อีกเอายังไงเข้าอีกแล้วจะจ่ายไหม ยุดก่อนเติมไปก็ไม่เข้านะจ๊ะเข้าสิแต่ไม่จ่ายโอ้ย สมอง ยังไง10มายังไงต่อ25 บาท โอ้ my god รางวัลก็ตกก้อนจ่ายก้อนไม่เอฟจากพี่จ๋ารอบนี้ว่าจะไหนว่าจะไหน120 บาท โอเคมาแล้วปะ ดอกนี้25 บาท สวยไหมก็ ยังไง ปาบเอาให้12ดอกนี้24ต่อจ้า72เอมา เดิด คิวต่อ12เอ้า ดอกนี้78 บาทจ้ะพี่จ๋า ไปเลยจ้าวันก้อนต่อก้อนจ่ายก้อนไม่เอฟจ้ะพี่จ๋ารอบนี้ว่าจังได้ super mega มาแล้วจ้ะ ไปต่อไปต่อ ไปพัดไปใจ120รางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนเอฟจะพี่จ๋า120 120ปาต่อ โอ้โห free game จะพี่จ๋ารอบนี้ว่าจังได้547 บาทโอเคกำขี้ดีค่ะกำตด นะจ๊ะ โอเคจ้ะพี่จ๋ามาสำหรับใครที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนตอนนี้เนาะถึงเวลาประกาศ รหัสแล้วนะจ๊ะพี่จ๋านะใครคอมเมนต์คนแรกก็จัดไปเนาะ ก็รหัสก็จะมีอยู่ว่าให้พิมพ์คำว่าเจนิดนะเป็นภาษาไทยต่อด้วย GT เจนิด GT GT เป็นตัวอังกฤษนะจ๊ะพี่จ๋านะย้ำอีกที เจนิด GT เมนแรกก็รับไปเลยนะจ๊ะรางวัลนะจ๊ะพี่จ๋า3รางวัลด้วยกันรางวัลละ100นะจ๊ะ3รางวัลนี้บวกกับคลิปที่แล้วด้วยเด้อ2รางวัลกับคลิปนี้1รางวัลจ้าจะได้รับแค่คนละรางวัลนะจ๊ะต่อยูทเนาะ ก็อย่าพลาดกันล่ะใจดีขนาดนี้ก็เล่นๆกันหน่อยนะจ๊ะพี่จ๋า คนที่จะได้ก็ต้องติดตามช่องนะไป10โยกไป เมนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปให้ด้วยล่ะ คนไม่ได้รางวัลก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเจ๊จะพยายามจัดกิจกรรมเลยนะเพราะถ้าดวงขึ้นเงินเยอะก็ ใจดีแจกนะจ๊ะแบ่งปันให้กับพี่น้องนะจ๊ะพี่จ๋า อุ้ยหัวเราะไวเวอร์ ยังไงก่อน ปาไป7ไป7 10โยกไปด้วย ไปพัดไปใจดอกนี้15 บาทเอาคิวมา ดอกนี้ ยังไงต่อ เอมา เงียบกริบกรุบกริบ หมดรอบเฉย โอ้ my god ยังไง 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 มันเป็นยังไง ไปจ้ะ ลุงก็ไม่ได้เป็น3จ้ะพี่จ้ะซื้อสิปะ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงจ้ะพี่จ๋าแต่วันนี้เจ๊ยินดีที่จะเสี่ยงมาลองซื้อดูนะฟรีเกมก็ไม่ค่อยจ่ายเท่าไหร่ออโต้ก็ยังบอจ่ายกดมือก็ยังบอจ่ายจะกระลุ้นอีกอย่างมาขอลุ้นกับการซื้อบ้างสิ ต่อด้วยเจ ตอนนี้ว่าจังไหน21คิวมาสวย ดอกนี้14 เคมา4 บาท 80เจมาสวย เอต่อ ดอกนี้30เป็นดับบันไดเหรอวะ คูณ20ยังไงต่อแล้วมันจะยังไงต่อ พี่น้อง โอ้โหการลงทุนยังมีความเสี่ยงนะจ๊ะพี่จ๋าวันนี้เสี่ยงที่จะไม่ได้มากกว่าได้ วันนี้วันศุกร์แล้ว เห็นเธอร้องไห้ตั้งแต่วันจันทร์ โอ้โห10โยกจ้ะพี่จ๋าว่าจะไหนโอ้โหการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะจ๊ะเสี่ยงที่จะขาดทุนอีกแล้วจะกระทำอีกอย่างลงไปนะ ไปเลยวันนี้เบ็ดเลขมงคลของเจเลข9นะจ๊ะขอให้มาขอให้โดนขอให้จ่ายแบบเบิ่มเบิ่ม เคมาไว้ทั้งสอง สวย36 ขอปั้น10 บาทเองเหรอ เจต่อโอ้ย1 บาท ดอกนี้ว่ายังไง9 บาทโอ้ สวยเฮ้ย เข้าฟรีเกมอีกเอ้าไป สวย5 ตัวจะพี่จ่าเบ็ด9เลขมงคลมาแล้ววะ ขอได้โปรดได้จ่ายนะจ๊ะพี่จ๋านะ เงียบกริบ ยังไงก็ ดอกนี้เอ้ยมา57ก่อนเลย เอมา90 บาทเอายังไงต่อ คูณ6เขาให้ เท่าไหร่ เขาปั้นมา27เจมาป้าเขาให้32เอต่อที่จะ129 บาท ดอกนี้324 บาทจะพี่จ๋าสวยงามพระราม7ยอด ก็ไปต่อสิจ้าพี่จ่ายแบบนี้ค่อยมีแต่แรงฮึดสู้หน่อยเนาะ มาแล้วว่ะแตะพันแล้วว่ะ มาอีกจังนิดจังหน่อยขอเถอะนะขอให้เหมือนคลิปที่แล้วเหอะที่แบบโอ้โหมาตอนท้ายเนาะเล่นตั้งนานไม่ได้เพิ่งจะมาได้ตอนที่บอกว่าอยากจะเลิกเล่นเนาะก็เลยไหนๆค่อยเลิกเล่นแล้วเนาะรวยแล้วก็เลิกเลย นะกลับไปรับชมกันได้นะจ๊ะพี่จ๋านะ ไปไงก็ดูเป็นแนวทางเนาะ ลงไหมรอบนี้ เคมา มาพอให้194สวย ไปเลยจ้าเรามันก็โตก้อนใจก้อนมาเอฟของเจเนี่ยจะพี่จ้า194รอบนี้ว่ายังไงเจเอ้ย97ปราบเขาให้ ดอกนี้ปราบเขาให้108แบบนี้ค่อยมีแรงดุลค่อยมีแรงเล่นค่อยมีแรงอย่างอื่นเนาะ แรงอะไรก่อน โอเคจ้า12การหมุนฟรีของเราจะพิจารกับเลขมงคลเบ็ด9ได้ 1,611 บาทบอกเลยว่าสวยงามพระราม7ยอดอย่างนี้ก็ต้องปรบมือจ้าพี่จ้า พบทุนมา300 บาทเนาะป้าต่อจากนี้จังหน่อยไหม หรือพอซัมนี่ โอเคนะเจพอก่อนดีกว่านะจ๊ะพี่จ๋าก็สำหรับใครที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะเจจะเพิ่มอีก4รางวัลนะจ๊ะเพราะพอดีว่าแบบเล่นได้เนาะก็เลยใจดีใจพี่น้องด้วยดีกว่านะจ๊ะพี่จ๋าเป็นคลิปช่วงเช้าของพรุ่งนี้2ก็คลิปช่วงค่ำของพรุ่งนี้อีก2นะจ๊ะพี่จ๋าวันหยุดก็แจกรางวัลให้กับวันหยุดเนาะกติกาก็แบบเดิมเนาะเปิดการแจ้งเตือนคลิปไว้เด้อแล้วกลับมาเจอกันพรุ่งนี้จ้าลุ้นกันต่อจ้ะพี่จ๋า goodbye